ทำไมมีเสียง โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์กูไปแล้วไอเหี้ยกูไป <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เกม Mimic กันบ้างดีกว่าครับ เนื่องจากว่าผมเล่นเกมดอไปนะ แล้วก็มีคนแนะนำว่าเฮ้ยพี่ลองเล่น Mimic สิ มันน่ากลัวกว่า ดังนั้นเราก็เลยเข้ามาอยู่ในเกม Mimic กันนั่นเองครับ ตามนี้เป๊ะๆเลย มึงอย่าบังจอกูได้ไหมเนี่ยโอ้ยพี่ขอช่วยพี่หน่อยได้ไหม <laughs> พี่ไม่ค่อยเท่เลย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวลองเข้าเกมแล้วกันนะ ผมไม่เคยเล่นนะครับ ต้องบอกก่อน แล้วก็จะเป็นยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปลุ้นพร้อมกันดีกว่าครับ เข้าเกมกันแล้ว เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า แล้วมี jump scare ด้วย ไอ้ยะ ต้องใช้ไฟฉาย โอเค โอ้ เพื่อได้รับประสบการณ์ที่ดีใส่หูฟังด้วยนะครับผม shift 2ครั้ง space L2 for console โอเค เฮ้ย มีสอนเล่นด้วยว่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ต้องโหลด map ด้วยเหรอ อะไรครับเนี่ยจะโหลดเร็วนะจะโหลดเร็ว Space Skip เหมือนของญี่ปุ่นเลยอ่ะ มันเป็นบ้านเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ แล้วให้ทำอะไรอ่ะ The Mimic อู้ญี่ปุ่นเลย อะไรเนี่ย ให้ทำอะไรอ่ะ ตรงนี้เดินไม่ได้ครับ เหมือนว่ารอเพื่อนมาให้ครบอ่ะ แล้วทำอะไรกันอ่ะ ให้ทำอะไรไม่รู้ อ๋อเปิดได้ด้วยเหรอ เอ้าไม่ได้นี่หว่า อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเห็นละอะไรเอ่ย กดอะไรอ่ะ E คลิก card continue customer game โอเคไม่ได้เกี่ยวอะไรเนาะ4คนนะตอนนี้เรามีเพื่อน4คนเนาะ ไม่เจออะไรนะ เดินไปก่อนแล้วกันนะผมก็ไม่รู้ว่าเกมมันให้เล่นยังไงเหมือนกันนะเบอร์เอ้า ไปไม่ได้ตัน เปิดไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะให้ทำอย่างอ่ะ เข้าไม่ได้ ทำอะไรอ่ะ อ้าว ชิปหาย <laughs> <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อคลิกเข้า โอเคโอเคอ๋อคลิกเข้าไปได้คลิกเข้าไปได้ กดตัว G เพื่อเก็บของดูของ Open โอเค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  อุ้ยมันเหมือนกับว่าให้เราดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะผมก็ไม่เคยเล่นนะ หาของครับหาของ ไฟคีครับ หากุญแจฮะโอเคหากุญแจ เขาครูดาวอะไรเขาหน้าสาวที่คือยัง นี่ไงนี่ไงกุญแจนี่กุญแจเจอแล้วเจอแล้ว unlock door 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 ไหน door หน้าหรือ door นี่ <laughs> door open เปิดทัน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  อะไรอ่ะ เฮ้ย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 เขาดาว แล้วอะไร เช่น โอกาชิมะเกิดอะไรขึ้นกับโอกาชิมะครับ กูอยู่ไหนเนี่ยอยู่บนรถเรือ โอ้ไม่ต้องเดินเป็นเดินเรื่องเลยเหรอ เอาละพอถึงแล้วไงต่อไงต่อ เฮ้ยมึงอะรอนะมึงอะ อะไร เอ้าไคจู <laughs> หมดความหลอนเลย มาไคจูนี่จบเลย ตึ้งตึ้งเสียงหัวใจเสียงหัวใจ อุ้ยเสียงบรรยากาศแบบ แล้ว ตื่นเว้ยตื่นเว้ยเมื่อกี้สลบวันนี้ตื่นเว้ย โอเคเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเทียนไขก่อน เราได้เทียนไขละแต่มัน โอเพนครับ มีอะไรเปล่า มีอะไรหรือเปล่ามีอย่างเปล่า อะไรอ่ะ นี่คือเหมือนกับกูแก้ปริศนาคนเดียวเลยแหละโอ้เสียงอะไรเนี่ย ที่ destroy and my lamp โอเค อ้าวมันมืดครับเราเลยต้องใช้ อ๋อแต่ละคนมีหนึ่งอันนะและนี่เหมือนกับแยกย้ายกันไปสำรวจพื้นที่เนาะ ผมขอตามเพื่อนนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวเพื่อนตายก่อน ดาบหน้าไว้ก่อนเฮ้ยมึงก็เดินนี่กูสกายเลย อุ้ยเขาวงกตเลยเนี่ย เขาวงกตเลยอะ เจออะไรไหม เหมือนเทียนใช้ได้เรื่อยๆเนาะ เจออะไรอ่ะ ไม่มีครับไม่มีไม่มี อ๋อนั่งได้กด control นั่ง น้ำ shift วิ่ง shift วิ่งได้ด้วย มีอะไรไหม ขอเปิดประตูเอ้ยนี่มันประตูที่เราเข้ามาก่อนหน้านี้ป่ะ ผมว่าใช่ ใช่แหละ อะไรอ่ะ อะไร ลูวิชาวิทำอะไรไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไร โอ้ เอาแล้วไง ในหมู่บ้านเล็กๆมีสองคนอยู่ด้วยเป็นพี่น้อง ที่อยู่เป็นญาติกัน เขา skip กันนะกู skip กันแหละ กูว่าเกรงใจไหม แม่งกูกำลังอ่านเนื้อเรื่องเลยก็มึง skip กันหมดอะ เกรงใจเหมือนกันเว้ย กูไม่รู้เนื้อเรื่องเลยเนี่ยสรุป อะไรอะ หนู มีพิษ ในกระแพงลิงบอล ทำไมมีเสียง โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์กูไปแล้วไอเหี้ยกูไป <laughs> กำลังจะหนีเลย กูไม่อยู่แล้วมัน อะไรวะ เพื่อนกูน่าจะโดนกันหมดแล้วเมื่อกี้กูไปละเหมือนมันบอกว่าให้เราหาหนูหรืออะไรสักลิงบอล เห็นไหมหนูได้ยินเสียงหนู กูตายก่อนเพื่อนเลยสรุป หาหนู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  ไม่เจอหนูว่าเจอแต่ก็
私の
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ยอะไร อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มันยังใช้งานไม่ได้ครับ ต้องหาหนูก่อนที่ผมเข้าใจเมื่อกี้ เสียงใกล้ยังวะ เหี้ยเสียงใกล้กูหนีได้ไหมเนี่ย อ่ะกูดับไฟก่อน แอบ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ไม่เจอเนาะ มันเหมือนเป็นเขาวงกตเว้ยแล้วถามว่าผ่านยังไงไม่รู้ เย้ยเมื่อกี้ ล่าท้าผีมึงมา อ้าวไปแล้ว ไม่รู้อะกูก้มอยู่ <laughs> แล้วไม่เปิดไฟด้วยผมมองว่าถ้าเปิดไฟมันน่าจะเห็นตำแหน่งไหมอันนี้คิดเองอุ้ย มึงไม่เห็นกู กูบอกว่าไม่เห็นไงแม่งก็ไม่ได้ช่วยกูเลยแล้วเพื่อนกูไปไหนหมดแล้วเนี่ย ช่วยกูด้วย ซีเอาบูปะทนฟอส เสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เงียบๆไว้ พอจะเข้าใจแล้วมันเหมือน Dead by Daylight อ่ะ ที่แบบถ้ามีเสียงจึกๆเสียงหัวใจดังๆแปลว่ามันอยู่ใกล้ อยู่แถวนี้แหละ อ้าวหวัดดีตายเหมือนกันเหรอมึงอ่ะ <laughs> ไปตายดิไปตายก่อน ไปไปก่อนมึงอะไปก่อน ไปก่อน เจอไหมเจอไหม ถ้ามึงไปขวากูไปซ้ายแยกกัน มึงไปนะหุย ไอ้เหี้ยมาอยู่ใกล้ <laughs> ไม่รู้กูปิดประตู <laughs> เรื่องของมึงอะ กูไม่อยู่แล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงนะ เหมือนอยู่ข้างนอกอะถ้าไม่ปิดประตูอะ อ้าวงั้นเพื่อนกูก็ตายฟรีเดี๋ยว คือต้องให้มันไปก่อนอะ เสียงมันอยู่แถวแถวเนี้ยแถวแถวนี้เลย น่าจะไปละ ไม่ใช่เปิดไว้จะเอ๋นะ อ้าวมึงตายเหมือนกันเหรอ <laughs> แล้วสรุปไปหาหนู แล้วก็ไปที่บอล เอ้ามึงหลบ <laughs> สะใจว่ะ มึงหลบอย่างนี้เลยแล้วมึงจะผ่านกันยังไงครับเนี่ย มึงต้องออก มึงต้องออกกัน โอ้ยป๊อตบอกพวกมึงเนี่ยเจอผีก็สู้สิวะ นี่ไหนวะ เปิดประตู มันเหมือนกับว่าให้เราค้นหาของเว้ยถ้าเราหาของเจอเราอ่ะจะได้ไปต่อ โอ้ ใกล้ ใกล้มาก อยู่แถวนี้แหละ กูปิดประตูกันดีกว่า ไม่รู้อะปิดประตูละ มันน่าจะเข้าประตูไม่ได้เชื่องั้นนะเอาละหลังจากนั้นก็เสิร์ชหาของกัน เหมือนห้องนี้ไม่มีว่ะ เฮ้ยแม่งผ่านไงวะ คนแนะนำกูบอกกูหน่อย <laughs> ไม่รู้วิธีผ่านนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูดิ เริ่มเครียด ผ่านยังไงครับ ก็คือเหมือนไปห้องเมื่อกี้ถูกแล้วไปห้องเมื่อกี้ถูกแล้ว ใช่ไหมพอเสร็จเลยเดี๋ยวก็มากดที่ตรงนี้ ถ้าเจอก็เจอนะเพราะว่าผมต้องสำรวจอ่ะ เจอก็เจอมามึงมามึงมา คือเพื่อนอ่ะไม่มีใครเล่นเลยตอนเนี้ย ห้องนี้ก็ไม่มี เพื่อนมาสำรวจกันหมดแล้วแหละห้องนี้มันวิ่งหนีกันหมด เนี่ยประตูนี้เปิดได้อีกไง หาให้เจอหาให้เจอ อ๋อเหมือนเป็นบานเลื่อนมันเลยดูยากไง สมุดเนี่ยสมุดเนี่ย แม่งจะแก้ปริศนากันได้ไหมเนี่ย มึงเข้ามาไม่ได้กูปิดประตูอยู่โง่ผีอ่ะ ผีเปิดประตูไม่เป็นนะโง่ ปกติเขาทะลุกัน <laughs> มันต้องไปห้องเมื่อกี้ ผมสงสัยห้องเมื่อกี้มากอ่ะ อันนี้เป็นห้องที่อ๋อมีแยกซ้ายแยกขวาชัดเจน ชัดเลย โอ้โหแม่งอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้ไง อะไรหนูนี่หนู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 เจอแล้ว นี่ไงหนูแล้วก็ไปที่บอลเมื่อกี้ แล้วทำไมกูต้องเป็นคนมาเจออะไรพวกนี้ด้วยวะ สรุปผมไม่รู้นะว่าเกมนี้จะผ่านไหมนะเพราะว่ามันไม่มีแบบ คำใบ้หรืออะไรยังไงบอกเลยอะงงมากคืออ่านไม่ทันตรงๆอะ มาอีกแล้ว เชี่ยมาอยู่ตรงนั้น กลัวหนูเหรอ กลัวหนูเหรอหรืออะไร เอาดิกูมีหนูมาดิ มึงก็มาเอ้ากลัวหนูเหรอมึงอะ อ๋อ มันเลยต้องอ่านประวัติก่อนไง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่อ่านกันเนี่ย
私の食欲は尽きない。
เฮ้ยมีห้องนั้นด้วยว่ะ
人間も肉が尽きない。
ผมขอไปห้องนี้นะ มันเหมือนไปทางเดินต่อเนื่องอ่ะ อ๋อกลัวหนูเว้ย และ เพราะฉะนั้น the world her costume เสียงอะไรวะ ลูวิชมาโปรเทคอยู่ห้องเนี้ยจะปกป้องเรา เหมือนแม่งอยู่แถวเนี้ย เพื่อนเรามันก็ยังอยู่กันนะ เฮ้ย กูถือหนูอยู่ทำไมโดนเรา ตายกันเรียงตัวแล้วกูว่า ไอ้บ้านี่แม่งหลบอยู่ห้องนี้เลย ปิดประตูก่อน มันอยู่แถวนี้ มึงไม่ช่วยกูเลยเนี่ย แม่งคอได้กูคอแล้วเนี่ย หาคนเดียวก็ได้วะ รอไปก่อน มึงจะกลัวอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย ไม่งั้นเกมไม่จบนะเฮ้ย เฮ้ย เกมไม่จบนะมึง รอเดินไปก่อน รอก่อน ก็คือให้หาหนู3ตัว หาได้ครบแล้วถึงจะสามารถเปิดได้ เอ้า มึงก็มีเหรอ กูก็มี อ้าว หรือเปล่าวะ เอ้า เนี่ยต่างคนต่างถือหนูเนี่ย2แล้ว ขาดอีกตัวเดียวเนี่ย
私の食欲は尽きない。
โอ้โห มาอยู่ข้างนอก
人間も肉が尽きない。
ออกไม่ได้ ลุ้นเพื่อนอีกคน เนี่ยเสียงหนูโคตรใกล้เลยเนี่ย พอคือทำอะไรไม่ได้ละ ถือว่ามารีวิวให้ดูแล้วกันนะ ส่วนไอเกมนี้ยากอยู่ตรงที่ว่าผ่านไม่ผ่านอ่ะ ควรลงกับเพื่อน ถ้าลงแบบไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมว่าแม่งไม่รอดหรอกเนี่ย แล้วผมเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย ไปหมดแล้ว โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่ามารีวิวให้ดูเนาะ สำหรับเกม Mimic อาจจะเล่นไม่จบขอโทษด้วย เพราะว่ามันต้องมีคนอื่นด้วยนั่นเองเนาะ